ใช้ทาครีมอ่ะเริ่ม ทาครีมแล้วก็โอบครับผมเนาะ โอบ
แอร์มันลงหัวพอดี
โอบเสร็จผมก็ F ผมก็จะ F มาเนาะ F ประหลาดอ่ะ F มา อันนี้ก็เป็นการ warm กันเนาะ warm ก่อน F ก็มาที่เอ็นร้อยหวายด้วยซ้ายขวา อันนี้เทคนิคที่ผมใช้เพิ่มพี่จะใช้วนใต้ตาตุ่มใช้มือแบบนี้เนาะวนใต้ตาตุ่มอ่ะบางคนนะลูกค้าแบบส้นเท้าหยาบมากเลย
เออสากมาก
ก้านมาก สากจะเราใช้ครีมใช้พวก oil อ่ะสระใช้ ให้ส้นเท้าเขานุ่มขึ้นอ่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บ warm แล้วก็ผ้าคลุม เสร็จปุ๊บเราก็มาเริ่มนวดเท้าซ้าย เท้าซ้ายก็เหมือนเดิมครับ ปั่นข้อสมมุติเนาะสมมุติปั่นข้อ
ปั่นข้อปั่นปลายก่อนใส่ลงน้ำมันนะอืม
ปั่นข้อปั่น ใช่ครับผมปั่นข้อปั่นปลายแต่พี่ไม่ถนัดเนาะอันเนี้ย แล้วก็โอบถ้าพี่จะเรียกว่าโอบ จะถอยขึ้นไปได้ไหมพี่ติดไอเนี้ย ถอยไปนิดนึง thank you โอบต่อไปเสร็จปุ๊บเริ่มละ3แนวครับผมเนาะแนวกลางกลางฝ่าเท้าครับใช้วิธีการโอบแล้วก็ดันปลายเท้าไป กลางก่อน ก้อยครับ แล้วก็มาโป้ง เสร็จปุ๊บก็ฉีกทุเรียน ถ้าฉีกทุเรียน ฉีกกลางฝ่าเท้าครับ ไปมังเอกตรงครับมังเอกตรงคูดไป ของผมก็จะมาคูดข้างด้วยเนาะอาจารย์สอนแค่คูดกลางแต่ผมจะมาคูดข้างด้วยอันนี้คือฝ่าเท้าเนาะมาคูดกลางแล้วก็มาคูดข้าง มันจะได้แบบทั่วฝ่าเท้ามันจะได้ทั่วฝ่าเท้า แล้วก็มังเอก คูดแล้วก็ข้าง มังเอกตรงมังเอกข้าง จบ step หนึ่ง step สอง step สองใช้ไม้ละ
อ๋อร้านพี่หมีใช่ไหม
ใช่พี่ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้กันเพราะเขาใช้ไม่ค่อยเป็นอ่ะเขาไม่รู้วิธีการจดจุดหรือใช้ไม้อะไรเงี้ย พี่ก็จะใช้ไม้
อืม
อย่างที่พี่เรียนมาเนาะก็คูดกับคูดข้าง มันติดอยู่ แล้วก็ปอกกระเทียม ไม่รู้เหมือนกันไหมครับพี่มีไหมปอกกระเทียม
ปอก ปาดปอด ปาดปอกเจาะเซาะ
ปอกเซาะเจาะปาด
เออนั่นแหละ
ปอกกระเทียมแล้วก็เสาะร่องเนาะ
ใช่
เสาะร่อง เสาะร่อง
แต่ที่ไอคอนมันแบบใช้นิ้วสอดเสาะเลย
เอาแค่รอบเดียวแล้วกันเนาะ เสาะร่อง เจาะคอ จริงๆอาจารย์ให้ใช้แบบนิ้วสอดไปอะแต่ถ้านิ้วสอดมันไม่ถนัดผมใช้วิธีการเนี่ยเราให้มันเกิดเสียงโดยที่ว่ามันมากระทบกับเล็บเรา เนี่ยมันจะมีเสียงมันจะมีเทคนิคพวกนี้มันเราสามารถเติมเข้าไปได้ครับ แล้วก็ปาดคอเมื่อกี้เจาะคอปาดคอก็ปาดไปปาดกลับเนาะเจาะไปเจาะกลับ แล้วก็อ้อมโป้งครับผมเนาะใช้ไม้คูดอ้อมโป้งมา แล้วก็อ้อมก้อย บนเตียงไม่ค่อยถนัดเลย แล้วก็สามแนว
อืม
แล้วก็ซิกแซกฟันปลา วีคว่ำครับ ขีดตรงเจาะส้น อันนั้นจบ step 2แล้วตัดก่อนไหมครับพี่ตัดก่อนไหม
ไม่นกตัดมารอบแล้ว
อ๋อเหรอ
พี่จ้าตัดเปล่า
ต่อไปเลยไม่เป็นไร
ต่อเลยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวไปลง YouTube
อ่ะ step ที่3ก็ อ้อมโป้งครับผมเนาะประสานนิ้วอ้อมโป้ง แล้วก็คู่ คาด เกี่ยว เอ็น ทำสลับอีกข้างหนึ่งครับผมคูดคาดเกี่ยวเอ็นเหมือนกัน เจ็บไหมโทษ คูดคาดเกี่ยวเอ็นวนมะเงกวนครับ ผมจะใช้คู่มะเงกคู่เนาะมะเงกคู่วน วนคาดผมก็ใช้คาดใช้สองมือคาดเลย
อืม อ๋อคาดหมุนไปหมุนมา
ใช่ปกติเราจะใช้คาดข้างเดียวใช่ไหมแต่อันนี้พี่จะใช้สอง
วน
ใช้ วนคาดคูด ใช้สองมือเหมือนกันครับ แล้วก็เกา
อืม
โอต่อไปท่า โอ เปิดประตูลม กล้ามปู
แต่ทั้งโลกไม่เห็นก็บอกให้เปิดประตูลม
กล้ามปูน้ำตกครับผม
ที่กรุงเทพใต้กังหันลมฝนตกไม่หยุดเลยทั้งวัน
น้ำตกแล้วก็ติงนาง
อืม
อันนี้ที่อะไรที่บอกเซเว่นใช่ไหมท่าเซเว่นอ่ะ
เซเว่น ใช่เซเว่น
อันนี้รูปใต้ตาตุ่ม ดึงขึ้นดึงลง3รอบดึงขึ้น3รอบ แล้วก็วนใต้ตาตุ่ม แล้วก็สลับข้างครับ
อันนี้คือพี่รับจำมาจ้ะ
พี่เรียนไงนี่เรียน60ชั่วโมงเหมือนกัน
อ๋อเรียนที่อื่น
แต่เป็นของดินแดงแต่เป็นของดินแดงครับ
อ๋อ
พูดใต้ตาตุ่มวนใต้ตาตุ่ม หมุนไปแล้วก็หมุนกลับ3รอบเนาะ แล้วก็ กระตุ้นข้อเท้า สลับนิ้วครับผม จบ3ละ ต่อไป4ก็กดจุดกดจุดไม่ข้ามไปเลยมั้งเรากดไปนี้ไปแล้วเนาะ ข้าม4ไปแล้วกันกดจุด ต่อไปขึ้นหน้าแข้งขึ้นหน้าแข้งก็จะมี V เริ่มท่าแรก V V พี่ใช้แบบนี้เลยใช้ตัว V เนาะไปที่หัวเข่าดึงขึ้น พูดขึ้น V 3รอบซ้าย3รอบขวา3รอบ V วน วนใต้หัวเข่าใช้มือเนี้ยจับที่ฝ่าเท้าไว้ V วน แล้วก็กลับไปอีกทีหนึ่งวนเมื่อกี้วนซ้ายนี่มาวนขวา มีวนควักอันนี้ควักใต้ตะตุ่มละ วีวนควักดัน ดันดันดันใต้หัวเข่าครับ วีวนควักดันลูดลูดเอ็นร้อยหวาย ลูดนาไถนาครับผมไถนา ฟันปลาครับ
อืม
ซ้ายกับขวาสลับครับ รีดต่อไปรีดเส้นเส้นในมันจะมีด้านในจะมีสองเส้นเนาะกดแนวชิดกระดูกครับแล้ววนไปที่หัวเข่าใช้มือตัวนี้ประคองฝ่าเท้าไว้วนที่หัวเข่า เส้นหนึ่ง สักสองรอบหนึ่ง เรามาเส้นสอง
ให้มาถ่ายให้ปะ
เส้นสอง
หลับแล้ว
เส้นสองกดครับกดแรงๆวนมาที่หัวเข่า
คนนั้นก็หลับเหมือนกันกู
ในสอง
หลับทั้งคู่
ในสองอันนี้ นอกสามเส้นฮะ
เดี๋ยวคนหลับคนโน้นเดี๋ยวจะหลับหลับกันหมดทุกคนเนี่ย
คนดูเอ้า
คน
มองไป
ดูก็จะหลับเหมือนกัน
หลับทั้งคู่เลยเว้ยกู
เออ
หลับกันจะหมดแล้วเนี่ย
ตอนแรกอ่ะ
อะไรก็ดูอยู่ใช่ไหม
กล้องพี่จ๋าอาจจะแบบอ่ะใช้กล้องพี่นกอ่ะหลับเหมือนกันเว้ยกู
ในสองนอกสามฮะเส้นในสองเส้นเส้นนอกสามเส้น
คืนนอนกันดึกไง น้องนกน้องเล็กไม่ง่วงเหรอ
ง่วงเนี่ย
เสร็จแล้วไปนอน
แต่ได้นอนคนละตื่น
เออ แล้วก็วนก้นหอยครับ
ที่มีเสียงหน่อยเนี่ย ง่วงนะ
เนี่ยเราจะเอาท่านี้ไปใช้ที่ไอคอนก็ได้
ได้ไหม
เนี่ย
ได้
วนก้นหอย
ได้ก็มีคนใช้อยู่
วนก้นหอย แล้วก็ว่ายน้ำมันจะมีว่ายน้ำคู่ว่ายน้ำคู่ก็นี่เลยครับผม ดึงที่เอ็นร้อยหวายนี่ว่ายน้ำคู่แบบนี้เลยใช้เหมือนปีกผีเสื้อเห็นไหมดึงกลับมา
อ๋อ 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 อืม
เอานิ้วโป้งชนกันเหรอคะ
ดึง ใช่ครับเหมือนแบบนี้ดึงกลับมา
อืมรูดขึ้นรูดลง
ลุกขึ้นแล้วก็มาที่เอ็นร้อยหวาย
เบา หนัก
นี่ว่ายน้ำคู่เนาะ
ไม่ อ๋อไม่
แล้วต่อไปว่ายน้ำเดี่ยวก็ใช้มือเดียวเห็นไหม
ลื่น อ๋อ
อืม
ว่ายน้ำเดี่ยวใช้มือเดียว
แต่ไม่น้ำเดียวอ่ะคนใช้ประจำ
ก็เขาใช้ไว้น้ำเดียว
ใช้ว่ายน้ำเดี่ยวเราจะใช้กันบ่อย
อืม
เป็นใช้เป็นงานประจำ
ก็ใช่พี่นันเขาใช้ ที่นู่นอ่ะ
ใช่ใช่
เสร็จปุ๊บก็ชันเข่า
แล้วบางที อ่า
ขึ้น ชันเข่าเสร็จปุ๊บเราก็มานวดต้นขาด้านบนนะครับ
วันนั้นนะลูกฉันขายลูกค้าลูกค้าหลับ
แล้ว
ง่ายเลิกง่าย
มันจะพลิกเทคนิคก็คือเราต้องใช้ส้นเท้าเราอะ
ทับ
ทับขาลูกค้าไว้ทับปลายเท้าลูกค้าไว้เพื่อไม่ให้แบบมันโอนเอ็น
เอ็นเอ็น
แล้วเขาจะเจ็บไหมอ่ะ
งงเงกใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บให้เขาแบบให้มันเป็นการชนให้รู้ว่าเขาควรจะตั้งเข่าไว้อย่างเงี้ย
อันในทับเลยทับจะได้รู้
สมมติว่า
ขามันติดอยู่เนี่ยพี่จ๋าขึ้นไปอีก
แต่ เนี่ยทับจริงไงแต่เรานวดเรามีเก้าอี้ไงครับพี่เนาะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เตียงแบบนี้ไงขาเราทับไปอย่างเงี้ยครับพี่
อืมเบา
อ๋อ
เบาๆเบาๆไม่ต้องแบบไม่ต้องกดแรง
อืมอืมอืม
อ๋อทับเฉยๆไม่ให้เคลื่อน
ให้เขาแบบรู้สึกว่าให้เรา
ๆเออช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่เคลื่อน ช่วยพยุงด้วยเนี่ย
ลูกค้าชอบนวดแล้วหลับ
ใช่นวดฝ่าเท้าลูกค้าจะหลับแล้วก็มาท่อนขาด้านบน
ใช่
ขาเล็กเนาะ
แล้วพี่จะวาดพี่ก็จะเกลี่ยน้ำมันเนาะพี่ใช้เทคนิคเนี้ยใช้นิ้ววนไป เกลี่ยน้ำมันปกติคนเราก็จะลูบอย่างนี้ใช่ไหมล่ะอ่ะพี่ก็ใช้เกลี่ยแบบเนี้ย
อืม
เกลี่ยไปท่อนขาด้านบนก่อน
ท่าสวยท่าสวย
อืม
อันนี้เป็นการเกลี่ยน้ำมันก่อนแล้วก็ลูบไป ด้านบนเสร็จก็มาด้านข้าง เห็นไหม
อืมถ้าสวย
ลงไปสองรอบแล้วมาด้านล่างเห็นไหมด้านล่างก็ลูดไป อันนี้คือการเกลี่ยน้ำมันเฉยๆเนาะเสร็จปุ๊บเราก็จะรีดละ
แต่ชั่วโมงนึงเราคงไม่ได้เกลี่ย
ฮะ มันต้องรีบ
มันน้อยเวลามันน้อยครึ่ง
เออ
เสร็จปุ๊บเราก็จะรีดละเราก็จะรีดลงน้ำหนักละพี่ก็จะเห็นไหมเหมือน
ชั่วโมงเอง
F ไป F มาข้างล่าง
อืม
วนกลับมาแล้วพี่จะเริ่มกดละ เห็นไหม
นี่มันเหมาะสำหรับชั่วโมงนะพี่
อืม
เนี่ยต้องใช้กดเห็นไหม
อืม
มันก็จะมีน้ำหนักเลยเนี่ยเห็นไหมคนนวดเราจะรู้สึกสบาย
เออดี
อืม
แล้วพี่จะกดไป 3 แนว
เอ้ยดีจุงเบ ย
กด3แนวเห็นไหมกด3แนว
ตอนเรียนไม่มีท่านี้นะ
ไม่มีพวกนี้จะไม่มี
ต้องมาอันนั้นเลย
ใช่เราต้องรู้จักแบบ
อีกเอา
พี่ไปนวดจตุจักรมาด้วยไง
อ๋อ
แล้วพี่ก็จำเทคนิค
ไปทั่วราชอาณาจักรเหมือนกันไหม
ครับพี่ <laughs> แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็
พี่จักรโอเคไหมพี่
ไปจำเทคนิคของแต่ละคนมาเราก็มาใช้
พี่เอ็นจักรโอเคไหมหนูจักรดีไหม
เหนื่อยแต่
ห้องแอร์ปะ
มีห้องแอร์แต่แบบมันร้อนร้อนหน่อยมันต้องอยู่ข้างนอกไปเรียกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เสร็จปุ๊บก็เห็นไหมรูปสามแนว กลางใช่ไหมครับซ้ายขวาเสร็จปุ๊บมาด้านข้างด้านข้างก็ใช้นิ้วโป้งกดเห็นไหมตามร่อง
อืม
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 การรู้สึกสบายไหม
อืม
มันจะสบายนะเสร็จปุ๊บพอมาท่อนล่างด้านในใช้นิ้วกด เห็นไหมใช้โป้งใช้นิ้วนางก็ได้นิ้วกลางก็ได้สองนิ้วอะเนาะ ลูดไป ใต้เนาะใต้บริเวณขาด้านล่าง เสร็จปุ๊บก็ F ลงมา F ลงมาเสร็จปุ๊บเราต้องซับน้ำมันละ ใช้ผ้าคลุมครับ ใช้ผ้าคลุมเสร็จปุ๊บเราจะซับน้ำมันซับน้ำมันพี่จะบีบเห็นไหม
อืม
บีบขึ้นลงเนาะ เสร็จปุ๊บใช้ฝ่ามือดันด้านข้าง ด้านนอกก่อน
อ๋อก็เหมือนท่านวดที่เราดัน
ใช่เหมือนกับท่านวดที่เราใช้กัน
นวดเฉยใช่
นวดไทยแล้วก็มาดันด้านใน ดันด้านนอกดันด้านใน เสร็จปุ๊บพี่ก็จะลูดซับน้ำมันละลูดขึ้นมา สัก2 หรือ 3 รอบก็ได้เนาะ อันนี้ ด้านบนก่อนด้านข้างพี่ก็จะวางแบบนี้ใช้มือแบบเนี้ย มันจะดูสวย
อืม
แบบมีเทคนิคแบบดีกว่าแบบว่าเราจับรูดธรรมดาแล้วก็พาดมาอีกข้างนึง ส่วนใต้ขาเนี่ยใช้ผ้าซับเห็นไหมควักมา เสร็จปุ๊บพอมาถึงหัวเข่าจับผ้าคลุมเข่ารูดลงด้านล่าง สัก3รอบเสร็จปุ๊บคุมเข่าอีกครั้งหนึ่งใช้มือประสานบีบน่อง บีบน่องเข้ามา
ท่าพี่เยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
ที่นาที่มันไม่ค่อยท่าไม่เยอะ
เยอะเยอะเยอะอยู่ที่เรียนอ่ะเยอะ
ไม่เยอะเลยอะที่ใช้ร้านพี่ก็ท่าแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ที่พี่ทำงานพี่ใช้แบบนี้เลย
ที่นู่นมันนิดเดียวไม่มีขึ้นแบบนี้เลยนะนิดเดียว
คือคน คืออันมันคนละหลักคนละโรงเรียนด้วยเนาะวิธีการ
เออใช่ไม่ไปที่ร้านต่ำอะไม่เยอะท่าไม่เยอะ ให้วนอยู่ห้าท่าเองเขาบอกสี่ห้าท่าเอง
เสร็จปุ๊บพับขาเป็นเลข4พับขาเป็นเลข 4
ก็นวด
พับขาเป็นเลข4เสร็จปุ๊บเราใช้เทคนิคของพี่พี่จะใช้หัวเข่าเหรอดันที่ฝ่าเท้าลูกค้าไว้ นี่เราอยู่บนเก้าอี้เนาะอยู่บนเก้าอี้แล้วเสร็จปุ๊บ บีบต้นขาด้านบนใช้วิธีการกด อย่างนี้เลยมือ
ก่อนแล้วหักเข่าขึ้นเหรอคะ
ไม่ต้องหักอันนี้มือประคอง
จับไว้เฉย
จับหัวเข่าไว้ประคองหัวเข่าไว้ แต่แต่ละร้านจะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้พี่ใช้ที่พี่ทำงานแล้วกัน เสร็จปุ๊บเปลี่ยนพลิกตัวมาอีกด้านหนึ่งใช้ปีกผีเสื้อ ต้นขาด้านบนก่อน
อืม
แล้วก็ เอาหันตัวไปที่ปลายเท้าเนาะ บีบที่น่อง เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะคร่าวๆเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาที่เก้าอี้ ดึงขาลูกค้าเหยียดตรงครับ ลูดซับน้ำมันอีกรอบหนึ่ง เสร็จปุ๊บมาที่ปลายเท้าละปลายเท้าก็พี่จะซับน้ำมันโดยการซับร่องนิ้วก่อนร่องนิ้ว ร่องนิ้ว
เอา
<laughs> นอนละ
ง่วงไหน
<laughs> แล้วก็ดึงนิ้วครับ ถ้ามันไม่ดังก็ดึงสองรอบถ้าไม่มันไม่ดังอีกก็ปล่อยเลย
ๆถ้ามัน อ๋อโอเคนึกว่าจะดันดึงจนดัง
ไม่ได้ ไม่ <laughs> แล้วก็บีบ เท้า หมุนข้อเท้าครับ ดัดลงครับ
คนถือก็ไม่ไหวแล้วน่ะ
แล้วก็ดัดขึ้น <laughs> แล้วก็
อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะจบแล้วจะจบแล้ว
<laughs> แล้วก็ซับน้ำมัน แล้วก็ทาแป้ง
หาแป้งด้วย
ครับ ใช่ครับผม
แป้งเด็กอะนะ
แป้งเด็กของพี่ไปไหนละ
ไม่เป็นไรหรอกพี่หมี
แล้วก็นั้น
สมมติว่าทาแป้งอ่ะ
สมมติ
ทาแป้งสมมติว่าทาแป้ง
ว่า จบละ แล้วก็ วิธีการแป้งมันจะมีเทคนิคครับพี่เนาะจะต้องใช้
ทุบฝ่าเท้าไว้พี่
ฮะ
ทุบฝ่าเท้าไว้ค่ะ
สมมติทาแป้งผมจะพี่จะใช้แป้งไว้ที่นี่เนาะ
อ๋อไม่ได้ลูบไปที่เท้าใช้ใส่มือ
ไม่ได้ลูบใช่ ใช่ใช้แป้งเทใส่ฝ่ามือเสร็จปุ๊บค่อยๆเคาะ พอเคาะแป้งไปอยู่ในแนวเท้าละเสร็จปุ๊บพี่ก็จะมาวนใต้ฝ่าเท้า
อ่า อ๋อค่อยๆลูบให้เขา
เพื่อ ใช่ค่อยๆลูบแล้วก็วนมือที่ส้นแล้วก็เอฟลาดตรงนี้เท้าเสร็จแล้วเนาะเอฟลาดมาที่ท่อนขาด้านล่างก่อน วนสัก2-3รอบเสร็จปุ๊บ ยกขาขึ้นเอ็นร้อยหวาย เป็นเอาว่าแป้งเท้าแล้วท่อนขาด้านล่างแล้วต่อไปท่อนขาด้านบนก็เหมือนกัน F เหมือนกัน
อืม
ถ้ามีแป้งนะครับถ้ามีแป้งเนาะ เสร็จปุ๊บ ตอน ด้านล่างเมื่อกี้ด้านบนนี้ด้านล่าง เสร็จปุ๊บยกขาตั้งขาขึ้น
ยังไม่จบอีกเหรอ
พี่ก็จะ F ยังF อีกรอบหนึ่ง
ทำไมแบบ
F อีกรอบหนึ่งแล้วก็
ช่วยหน่อยสิคะช่วยตั้งหน่อยค่ะ
F สัก3 รอบเสร็จปุ๊บสุดท้ายละอันนี้จะเป็นการเคาะครับพี่เนาะกันทุบ
ไอ้นี่คือธรรมชาติลูกค้านะเว้ย
แล้วก็ห่อแล้วก็พาดผ้าไว้
ไอคอนก็มีท่านี้เหมือนกันนะ
พอพาดไว้เสร็จก็1 2 3เป็นอันว่าจบไปย้ายมาขาอีกข้างหนึ่ง
อืม อ๋อโอเคค่ะ
แค่นี้
โอ้แต่เขาผมพี่หมีท่า
อ่ะ อ่ะ
จะเยอะ
เยอะ
stop stop แล้วส่งเลยนะ
เพราะว่า
พี่